อ่าดูข้อนี้นะ โจทย์เกี่ยวกับขนาดของเวกเตอร์ และก็การ ตั้งฉากของเวกเตอร์ นะข้อนี้ให้ข้อมูลมาว่า u กับ v เนี่ยเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย นะ และบอกว่า สาม u บวก v ตั้งฉากกับตัวนี้นะ แปลว่าบอกมาสองประเด็นนะ ประเด็นแรกคือบอกว่าขนาด u กับ v เนี่ย เป็นหนึ่งนะ ทันทีเลย เพราะเขาบอกว่ามันเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ใช่ไหมอ่า u กับ v ขนาดเป็นหนึ่งเลยเรียบร้อย และบอกว่าเวกเตอร์สองตัวนี้มันตั้งฉากกัน การตั้งฉากกัน dot กันต้องเป็นอะไร อ่า dot กันเป็นศูนย์เราก็ได้ด้วยว่า อ่า สาม u บวก v dot กับเวกเตอร์ u บวก สาม v เนี่ย มีค่าเท่ากับศูนย์ อ่ามีค่าเท่ากับศูนย์เลย เพราะเขาตั้งฉากกัน จากนั้นเราลองคูณกระจายเหมือนกับพหุนามเลยก็คือกระจายไปทีละตัวอย่างนี้นะ กระจายไปอย่างนี้ อ่าแล้วก็ลองดูว่าอะไรที่แทนค่าได้บ้างนะ เราจะเห็นว่าไอเนี้ย สาม u ไปเจอกับ u ก็กลายเป็น สาม u u ใช่ไหม สาม u u เนี่ยตัวมันเอง dot ตัวมันเองก็จะกลายเป็นขนาดของมันยกกำลังสองถูกไหมอ่า สาม u ก็คือ สาม u ไป dot กับ u ก็กลายเป็นสามคูณขนาด u กำลังสอง สาม u ไปคูณกับ สาม v ก็เป็น เก้า u v อ่าถูกต้องไหม อ่าต่อไปอะไรอีก โยงไปอีกอ่าก็จะเป็น v ไปเจอ u ก็เป็น v u แต่ว่าเราขอเขียนเป็น u v ได้ไหม ได้เนาะเพราะค่ามันเท่ากันอ่า อ่านี่ u นะเขียนอ่าอย่างนี้ v ไปเจอ สาม v ก็เป็น สาม ขนาด v กำลังสองนะเท่ากับศูนย์ อ่าเราแทนเราแทนขนาด u ขนาด v ได้นะ ขนาด u คือหนึ่งขนาด v ก็เป็นหนึ่งเหมือนกัน เราแทนได้ ตัวนี้ u v มันก็คือรวมกันได้เป็น สิบ u v ใช่ไหม อ่าไอเนี้ย อ่าตัวนี้กลายเป็นสามตัวนี้ก็เป็นสามย้ายข้างมาก็เป็น ลบหกนะลบหกทันเนาะเป็นลบหก อ่าจากนั้นนะ เราจะค้างไว้อย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะย้ายข้างไปเราก็จะได้ว่าอะไร ถ้าเราย้ายสิบไปก็จะกลายเป็นว่า u v เท่ากับอะไรนะ ลบหกส่วนอะไร ล่ะลบหกส่วนสิบแต่ครูไม่ไม่จัดแรงสิ้นครูเก็บไว้แค่นี้นะอ่าเก็บไว้อย่างนี้อ่าทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยว่าอ่านี้ดอกจันนะ อ่าโอเค โจทย์ต้องการหาว่า ขนาดของ ห้า ยู ลบ v คืออะไร มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขนาดของ ห้า ยู ลบ v เราทำโดยลำพังไม่ออกหรอกเราต้องยกกำลังสองก่อนนะ จัดการยกกำลังสองมันไป การยกกำลังสองเนี่ยมันก็มาจากการเอาตัวมันเองดอทตัวมันเองใช่ไหมพอเราคูณกระจายกระจายกระจายเข้าไปมันก็จะคล้ายๆกับกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองถูกไหมแต่เวลาเราเขียนในลักษณะของเวกเตอร์เนี่ยเราจะเอาพวกที่มันเป็นขนาดมามาเรียงติดๆกันก็จะกลายเป็น หน้ากำลังสองก็จะเป็น อ่า ห้าห้ายี่ห้าเนาะ ยี่ห้า u กำลังสองเนี่ยตัวหน้ามันคือห้า ห้า u ใช่ไหมมันก็กลายเป็นยี่ห้าขนาด u กำลังสอง บวกหลังกำลังสองก็คือขนาด v กำลังสองอย่างนี้ เสร็จแล้วมันมีเครื่องหมายลบใช่ไหมก็จะกลายเป็นลบ สองหน้าหลังนะสองคูณหน้ากลายเป็นสิบใช่ไหมสองหน้าหลังก็จะกลายเป็น สิบ u v นะ จากตรงนี้ที่เราทำไว้นะสิบ u v มันคือลบหก เราก็จะยกมาใส่เลยเห็นไหมไม่ต้องจัดรูปนะ เพราะครูเห็นว่ามันต้องเป็นเลขสิบแน่นอนครูเลยไม่จัดรูปตอนแรกนะเราก็ใส่เข้าไปก็เป็นขนาด u ก็เหมือนเดิมก็คือ เป็นหนึ่งนะขนาด u เป็นหนึ่ง อ่าอันนี้งงไหมเมื่อกี้ ลืมแทนเลขหนึ่งให้ ไม่งงนะ อันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองเหมือนกันนะ อ่าลบสิบ u v สิบ u v ก็คือ ลบหกนะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ อ่าอย่าลืมนะตรงไหนที่มันเป็นขนาด u ขนาด v เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเสมอนะเพราะมันเพราะโจทย์บอกมาแล้วว่าคือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยใช่ไหมอ่าดังนั้นก็จะได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบห้าลบอ่าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกบวกหกก็เป็นสามสิบสอง อ่าเพราะฉะนั้นนะขนาดของเวกเตอร์ ห้า u ลบ v นะก็จะเท่ากับ root สามสิบสองนะหรือ สี่ root สองนะ แค่นี้เอง พอได้ไหมอ่า